สวัสดีค่ะวันนี้นะคะต๋อมจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆอีกตามเคยนะคะคืออะไรถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของกระเพาะอักเสบเป็นโรคกระเพาะลำไส้กรดไหลย้อนแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะจ๊ะหายขาดเลยนะคะเพราะว่าต๋อมต้องแบ่งปันก่อนเลยก่อนที่จะมาเจอน้ำว่านหางจระเข้ขวดนี้นะคะหลานสาวต๋อมที่บ้านนะคะเป็นโรคกระเพาะเป็นจนอ้วกเป็นเลือดอะค่ะกลัวกระเพาะทะลุก็เลยพาไปโรงพยาบาลนะคะหามไปโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอก็ใช้กล้องค่ะหย่อนลงไปตามลำคอนะคะไปเช็คก็ไม่เจออะไรแล้วก็เอ็กซเรย์ด้วยนะคะแต่ก็ไม่เจออะไรอยู่ดีนะคะต๋อมก็เลยได้มีโอกาสเอาน้ำว่านหางจระเข้ขวดนี้นะคะไปให้หลานทานหนึ่งขวดผลปรากฏว่าหายเลยจ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเออเราประทับใจนะเพราะว่าสินค้าดีแล้วมันก็คุ้มค่าเงินที่เราซื้อด้วยนะคะแล้วก็อีกเคสหนึ่งเพื่อนต๋อมนะคะเป็นโรคกระเพาะอยู่ห้าปีด้วยกันกินน้ำว่านหางจระเข้แค่สามขวดแค่นั้นนะคะหายขาดเลย อันนี้ก็ต๋อมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยทุกคนดูแล้วจะคิดว่าโฆษณาเกินจริงหรือเปล่ายังไงก็ต้องลองนะคะต๋อมเชื่อว่าสิ่งที่ต๋อมแนะนำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนเราไม่จำเป็นต้องไปรักษาซ้ำๆซากๆแล้วมันไม่ยอมหายนะคะยังไงบางคนกินว่านหางจระเข้เหมือนหลานสาวต๋อมนะคะหนึ่งขวดก็หายแล้วนะคะสินค้าดีจริงนะคะแล้วก็อยากจะรู้สรรพคุณก็เช่นเดิมนะคะ search ดูใน Google ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะวันนี้ต๋อมก็จะแบ่งปันแค่นี้แล้วถ้ามีอะไรดีๆเคล็ดลับดีๆอะไรมาแบ่งปันเดี๋ยวต๋อมจะเจอกันในครั้งหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย